สำบายดีพี่น้อง
ฟันเนี้ยกบมันสองโตนะ ช่องกับปันทุละต้นแล้วก็กินบ่แม่นบ่แม่น
มาเข้าตลาดอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้
มา
สิมาซื้อ
บ่มีอยู่ในมีแต่ในละ
อาหารทะเลพี่น้องมาสู่พ่อแม่กินก่อนเพิ่นสิได้กลับบ้านเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเนาะที่เพิ่นเลี้ยงอาหารทะเลในมื้อนี้
นั่น
อุ้ยมักนัดจิ๋ว
ก็คุ้มเท่าไหร่
มีกุ้งมีปลาหมึกสิซื้อมาปิ้งสู่เพิ่นกินก่อนเมื่อหั้นนะพี่น้อง <laughs>
โอ้กับตัวหน่อยหน่อยก็เอาเนาะ
ไป
มันก็ได้
กุ้งก็โอ้มันเน่า แค่ปลาหมึก
เนาะโลนึงก็
ปลาหมึก
โอเคแยกอีกเอายัง
เอาปลาหมึกอันนี้นำไป เอาซับกัน
ได้ยังลง
ไหนบ่ บ่เอาตัวนี้กินได้คือไป
เออตัวนั้นก็เอา เอาอันแนวคีบให้เราแหน่ เราอยากเลือกปลาหมึกอะ
7,000
หาเลือกด้วย เอาตัวที่มันติดตึงๆเลยเด้อ เอาตัวที่หนวดมันแบบยังสดๆนะ
อืม
<laughs> มันคือสิบ่สดดอกเนาะพี่น้อง
เนี่ย
มันบ่แม่นมาแต่ทะเล
ตัวที่
เออ ตัวนี้เด้
52
มันยักษ์ใหญ่ เออ นี่ๆ พอ
โลหนึ่งพอดี80,000ค่ะ
อันนี้โลเท่าไหร่
โลเท่าไหร่
120,000
120,000
โตบ่ฮอดแค่โลบ่
หึ
หาโตฮอดโลแล้วบ่ได้
โอ้กุ้งมีแต่ตัวน้อยๆเนาะ
แม่มันมารอบนี้อย่างตัวน้อย
โลเท่าไหร่น่ะ
110,000
ถ้าเราว่าสิเอากุ้งมาเฮ็ดอันกุ้งแช่น้ำปลากินก็คักพี่น้อง
เฮ็ด ยัง
ไก่
เนี่ยนี่ยังเหลือประมาณ10ห่อ เอาบ่ เอาบ่ได้ว่าเอาสิ
เนาะหาโตบ่
โอ้มันกลายโลแล้วเฮ้ย
สี่โตก็โลแล้ว
เลือกเอามาดูให้กุ้ง
ตัวอย่างกินแบบมีเล็บแบบ
เลือกเอา
เลือก
มาตัวงาม
กุ้งน้อยมันก็งามแค่นั้น
ๆ มันแบบ นอนจะเน่า ตัวนี้ชื่อยังไง
นี่จิ๋ว
เออ แล้วบ่อยากมาทางนี้เด้
เหลือ
โอ้ย มายืนเห่าแนวกินเขาเจ้าอยู่ เสียแห้งหลาย ในหัวมันหลุด ถือเอาโลด
มันหลุด ทำมาแล้วเคลียร์ แล้วก็เคลียร์ให้หัวหลุดหมดเลย
นี่ นี่ เขี่ยไปเขี่ยมาหัวกุ้งเราหลุดออก <laughs> มันอยากเน่าแน่แล้วแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันคือสิจะโดนเติบเนาะ
มันจะโทษเขาไม่ได้
อืม หัวตอนนั้นเนาะกุ้งเนาะ โอ้ย มีแต่โตคักๆ เนาะ
อืม
เออ มัน นี่ น้องเขียวเลย พี่น้องมาแล้ว มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง ส่วนกุ้งเอาโลเดียวพี่น้อง เพราะว่านั่น <coughs> มันบ่ค่อยงาม มันงามก็เอาโลหนึ่งคือเก่าแล้วพี่น้อง <laughs> ซื้อมาย่างกินพี่น้อง ตัวน้อยน้อย ตัวน้อยๆ หนึ่ง มันอยากเน่าเลย
อ้าว ห่อเทิงเลย ใช่เทิงหัว
เบิ่งให้พี่น้อง อันนี้กุ้ง อันนี้หมึก มีทั้งหมึกโตและหมึกทราย
อีบ่ได้กินปลาหมึกเลยได้วะเนี่ย
กินดอก
กินดอก
กินตัวดำแล้วบ่
ไออีกินแขวมัน ไออีว่ะ ไออีชอบแขว
โอ้ เฮ้ย เข้าบ่เนี่ย
ฮะ ปลาหมึกเป็นโตพี่น้อง มาย่างกิน มาปิ้งกินอยู่เฮือน ว่าเพื่อนว่ากุ้งนี่คันแม่นอัน คันแม่นมันอันงาม คันมันโตใหญ่คืองวดก่อน เฮาก็ซะจัก 2 โลนี่ซะพี่น้องเอ้ย <coughs> บ่เอาดอกโลหนึ่งนี่เนาะ อันนี้มันหักหัวมันก็สิไปบ่ได้ มันน้อยอะดิ ตัวน้อยๆ หนึ่งอะดิ น้อยแห้งเลยได้พี่น้อง เขาเจ้าว่ากุ้งมางวดนี้กุ้งน้อย ก่อนอื่นกะขอบคุณขอบคุณหลายๆ เนาะ ขอบคุณขอบคุณพี่เพิ่นหลายๆ ให้อยู่ดีมีแฮง ท่านผู้ใหญ่ใจดีกัน สิพากันปิ้งกินมื้อแลง ปิ้งกินกับข้าว ปลาหมึกโตน่ะปิ้ง ก็สิลวก เอาน้ำลวกพอดี มันสุก มันจั่งบ่หยาบ ส่วนกุ้งนี่ก็นะเอา น้ำจิ้มซีฟู้ด ห้ามจะลอกกาบบ่นะ หรือจะปาดกิน เจ้าอย่าลอกลายนั่น น้ำมีดลอกก็มีอยู่ จะปามีดลอกคุณลูก เอามีดลอกคุณมาลอกเอา ไปซื้อยาให้พ่อใหญ่ตุ้ยอีกก่อน เบิดแหละเขาบัดนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ยยัง พอเฒ่าแมวพวกยังอยู่ที่ทงๆพวก จ้างคนสองมื้อแล้วเราก็ดิ แถวนี้นี่วิทย์แล้วบัดนี้บ่มีข้าวมีน้ำแล้ว
ไม่ยังอีกนะ
วิทย์คักวิทย์แน่
ไม่ยังมีอันไหนรอผู้หุ่งนะ
เอามีดลอกพุ่นลูก
นี่เราก็ขูดที่เพิ่นแล้วนะ
เออตัวนั้นก็ลอกได้คือกัน ลอกเลยลูก ฮะ เอาเงินเนี่ย จะได้นะเงินนะ พ่อเตี๋ยนะไม่ได้พ่อได้คัน B1 B2 ยังจะว่าวนะ เชื่อให้นะขนาดบ่พ่อแล้วคือบ่พ่อโลด
แผ่นหนึ่ง3,000
สามอย่างสี่อย่าง
ยาอำปี
ฮะ
ยาดีไข่
เอาลาก่อนเถอะพี่น้อง
เป็นหนึ่งในหก